โอเค
เจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมที่กำลังร่วมรับชมรับฟังรายการ ผญาพาเพลินในวันนี้ วันนี้อาตมาภาพขอนำเสนอบทผญาปัญญาคำสอนของภาคอีสานบทหนึ่งว่า ขั้นเจริญชีสร้างกังหมเป็นพญา ยาเสลืมเช่าหน้าผู้ขี่ข้วยค้อนกา ขั้นเจริญชีสร้างกังหงสัพพทน ยาเสลืมค้นจน ผู้แลนน้ำขาสร้าง ผญาที่จบลงไปนั้น สอนให้เห็นถึงว่า หากแม้นว่า ตัวเราได้ดีแล้ว ก็อย่าลืมบุคคล ผู้ที่อยู่รอบข้างของตัวเรา เพราะว่าความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เพียงเราเท่านั้นที่สำเร็จ ไม่ใช่เพียงเพราะกำลังเราคนเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราสำเร็จได้ คนอื่นๆที่อยู่เคียงข้างแวดล้อมของเรา ยกตัวอย่างพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง เป็นกำลังใจที่ทำให้เราสำเร็จหรือก้าวย่างมาถึงจุดตรงนี้ได้เจริญพร